มาถึงคู่ที่สองครับ พ่วงซิ่งอยู่ในชุดเสื้อสีเหลือง คนบ้านเนินสีแดงผู้ตัดสินที่หนึ่งนิคมสนิทมาก ผู้ตัดสินที่สองปานทองจันทร์พุทธ ผู้ควบคุมเวลาการแข่งขันกิตติพันธ์จันหอม ผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันนิคมสนิทมากร่วมกับสนามมิตรดีเซล ของคุณเอสปีดาพงศ์สุขนาบุญ สนามแห่งแรกของกำแพงเพชร เริ่มเลยครับ พ่วงซิ่งสุเมธโอ้ทักทายก่อนเลยครับ โอ้ พ่วงซิ่งอันดับหนึ่งของตาราง นี่ไประดับภาคมายกทีมเลยครับเนี่ยฟุตบอลสิบเอ็ดคน Prime Minister ครับ มาถึงรอบรองมาแล้วครับนี่ พ่วงซิ่ง คนบ้านเนิน โอ้แย่งมาได้ครับเจนรงค์เจนรงค์ล็อกหลบมา คู่ที่ สอง ความมันยังอยู่อีก สองคู่ครึ่ง สามคู่รวมคู่นี้ด้วยครับเกมเพิ่งจะเริ่มต้น เริ่มเกมใหม่ครับทัชยพงศ์ออกซ้ายมาให้เจนรงค์ เจนรงค์เปิดออกขวาให้สุเมธสุวรรณ สุเมธเปิดออกมาโยกเข้ากลางไว้ธนาวุฒิ ทัชยพงศ์เปิดขวา ยิงไกลครับสุเมธสุวรรณ เริ่มเกมมาครับของฝั่งคนบ้านเนิน เปิดเตะเอาเจนรงค์แก้วเมืองทันไหม ไม่ทันก็สะดุดออกไปอีก ความมันเริ่มปะทุขึ้นแล้ว หมายเลขสิบพิทยา ไปได้ไหม เตะทัชยพงศ์เปิดออกมาทางขวาให้สุเมธสุวรรณ สุเมธคืนหลังมาทัชยพงศ์ออกมาเร็วทางขวาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำธนาวุฒิ บอลมาถึงสุเมธสุวรรณ
กว้างกว้างกว้าง
ไหลขวาไป ออดมังออดมัง
เคลื่อนบอลได้ไวเฮ้ยเคลื่อนบอลได้ไว
อ้าว อย่างหนึ่งศูนย์ต่อศูนย์นี่ครับครึ่งเวลาแรกสุเมธที่บอกขวาให้ธนาวุฒิล็อกส่องไกลไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวแกมาครับผู้รักษาประตู ทัชยพงศ์ขึ้นหลังมา เอาลูกนี้คนบ้านเนิน ออกหมายเลขศูนย์นี่ จุเมธ ขึ้นหน้าไม่ได้มาตั้งต้นไม้ที่ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ เปิดออกติดครับมาลูกนี้โดนโตแล้วครับโอ้โหลูกนี้ ผู้สาประตูธนานันท์บอกบอลเร็วมาได้ครับลูกนี้ เปิดมาทางซ้ายโอ้โห สองสามจังหวะถึงประตูเท้าสู่เท้าแม่นและเป็นผลด้วยครับขึ้นนำไปนะครับ หมายเลขสี่ทัชยพงศ์ผู้สืบพงศ์ ประสานงานยอดเยี่ยมจากสุเมธ เจนรงค์ ทัชยพงศ์ไม่พลาดครับ หนึ่งศูนย์นะครับ สุเมธเคาะมาให้เจนรงค์ หยุดนิดไหลไปอีกหน่อยให้ทัชยพงศ์ดึงหนีไหลคืนหลังมาให้ธนาวุฒิปฏิกรรมธนาวุฒิยกมา เจนรงค์แปรมา โดยกองหลัง สกัดออกมาได้ครับทางฝั่งทีม ทัชยพงศ์ จ่ายมาติดผู้เล่นคนบ้านเนินยังได้เล่นขี้อินเข้าไปครับธนาวุฒิปฏิขำเคาะสั้นมา ให้สุเมธสุเมธมาตั้งต้นหมายที่ทัชยพงศ์ ออกซ้ายมาให้ธนาวุฒิปฏิขำ ธนาวุฒิจ่ายออกมาได้ด้วยโอ้โหตรงนี้ สุเมธเติมเร็ว ดัดหลังมานิดนึง เปิดยกมาคนบ้านเนิน แรงไหมครับตรงนี้ ทัชยพงศ์ผู้สืบพงศ์ โดนตัดได้ที่ พิทยา พิทยาคือหลังมา ให้กับ ดอนรัก จงรักครับ การฟาวเกิดขึ้นครับผู้ตัดสินนิคมให้ ทางฝั่ง ทีมคนบ้านเนิน ยิงติดกำแพง มาที่พิทยาเอาโดนโต้กลับแล้วครับเจนณรงค์แก้วเมืองยิงโอ้โหลูกนี้ ลูกโจมตีแดนหน้า วูบวาบน่ากลัวครับทางฝั่งพ่วงซิ่ง มาอีกแล้วคนบ้านเนินซัดไกลมั่ง จงรัก จงรักบุญนนท์ เจนณรงค์ แต่มุมครับของทางฝั่งทีม พ่วงซิ่ง สุเมธจ่ายคืนมาแต่โอ้โหยิงมุมแคบ ไปอีกแล้วโดนดักได้ครับเจนลงออกบอลเร็วมาได้ทัชยพงศ์ กองหลังยังบล็อกไว้ เอาแย่งได้ไหมลูกนี้ โดนเคลียร์ยาวออกมาครับลูกนี้ ตรงนี้มีการ ไลฟ์สดป่ะ วิดีโอนะ ธนาวุฒิ ยิงไกลครับแม่ตรงนี้สามอีกทีทันไหม แถวสอง โดนโต้บ้างหมาเร็วเลยครับ สกัดเอาไว้ธนาวุฒิธนานนท์สู่เชียง มองออกมาไม่มีใครครับด้านนี้
ยังหวนเปลี่ยนเสื้อกลับบ้านอีก ต้นต้นหน้าเป้าตัวแล้วขึ้นซ้ายขวาไปดิแล้วหมุนไปไม่ได้แล้วเขารับแน่น
เริ่มเกมใหม่ครับผลบ้านเนิน ยกมาให้อนันต์แพทอง ขอคืนไปบอกไว้ได้ครับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำไปทางแคบ ไหลไปตรงนี้โดนดัก พิทยา สุทธิพงษ์เปิดมาให้พิทยา บอลออกไปครับตรงนี้ พวงซิ่งจะได้คิกยิงเข้าไปครับอนันต์แพทอง มาที่อนันต์อีกทีนึง เปิดเต็มเส้นมา
ออดขยับไปเลยออด
ให้ เจตนรงค์ไปทางแคบก็โหงนี้สุเมธสุวรรณเข้ากลางไป ออกขวา อนันต์ เคลื่อนที่กันได้สวยครับ ขืนหลังมาตั้งต้นมาที่อนันต์แพทอง ออกซ้ายมาแบบเบิ้ลเร็ว ผลมาเดินมองโต้ออกมา อย่างได้บอลอยู่ไหม หลังเปิดจับไม่อยู่ครับธนาวุฒิแย่งได้ไหลมาให้สุเมธสุเมธเปิดให้กับเจนณรงค์ แถวสองโอ้โหโดนจิ้มออกมาก่อนครับ ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ ให้ไปที่สุเมธอ้าวโดนชกมาแล้วไปแล้วครับลูกนี้จงรัก โดนอนันต์แผ่ทองบล็อกออกมา จงรัก ไปได้ไหมลูกนี้บล็อก เอาบล็อกไว้ได้ครับโต้กลับเร็วบ้างเจนรงค์แก้วเมือง แต่ออกซ้ายมาให้อนันต์เปิดโอ้โหลูกนี้ติด แถวสองสุเมธยิงสวนโอ้โหลูกนี้ เกือบไปครับ เล่นมาโอ้โหเท้าสุดเท้าก็แม่นเหมือนกันจังหวะนี้ ออกไปครับจงรัก บูนนท์ เจนรงค์ เกี่ยวไม่ทันครับลูกนี้บอลออกไปครับ นานจิ้มมาให้กับสุเมธไหลมา โอ้โหลูกนี้อีกทีนึงโอ้โห หมายเลขสิบสาม เจนรงค์แก้วเมือง ยิงประตูที่สองให้กับทีมพ่วงซิ่งขึ้นนำ เป็นสองศูนย์แล้วครับ เริ่มเกมใหม่ครับงานหนักสองเท่าของคนบ้านเนินเลยครับ มาได้ไหมตรงนี้ประกรณ์ ประกรณ์บุญเกิดยังได้ไหมประกรณ์เจอสุเมธ ไหลคืนหลังอนันต์เบิ้ลมาให้กับเจนลงเอาบอลลงยิงโอ้โหห้าบอลเลยโอ้โหหมุนกล้องไม่ทันเลยครับตรงนี้ หมายเลขสิบสามอีก เจนลงแก้วเมือง สามศูนย์ครับ สกอร์เริ่มไหลแล้วครับทางฝั่งพ่วงซิ่ง งานหนักสามเท่าแล้วครับทางฝั่งคนบ้านเนิน ประกรณ์บุญเกิดอ้าวไม่เล่น ตัดได้ครับตรงนี้ธนานนท์สู่เชียง เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมพ่วงซิ่ง น้ำอยู่ครับสีเหลืองครึ่งเวลาแรก ครึ่งทางแล้วคู่ที่สอง ฟุตบอลลีกมิดดิเซล เกียรติรงค์ออกบอลเร็วมาสุเมธยิงโอ้โหไม่พลาดครับตรงนี้ โอ้โห หมายเลขสิบเอ็ดครับ ขึ้นนำห่างมันสี่ศูนย์ครับ หมุนกล้องไม่ค่อยทันแล้วทีมนี้ยิง เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมคนบ้านเนิน เปิดยกไม่ผ่านอนันต์แผ่ทองเจนรงค์มา เปิดออกมายิงอีกโอ้โหหมายเลขอนันต์ผมยิงได้แล้ว หมายเลขสิบสองครับอนันต์ผู้พิโย ทีมนี้นี่ฟุตบอลสิบเอ็ดคนนี่ไประดับภาคยกทีมมาแล้วนะครับเนี่ย เข้ารอบรองด้วย เข้าชิงก็มีครับสำหรับ ไปในนามอีกทีมนึง รอบรองนี่ไปในนามทีมพ่วงซิ่งครับ ส่วนรอบเข้าชิงนี่ไป เท้าหลัก เหยียบเข้าไปในสนามสุเมธ เปิดไป สุเมธเกี่ยวมาโดนจิ้ม นักรบบ้านบ่อคู่ต่อไปใช่ไหมนุก เจอกับทีมอะไรเอ่ย
อาฟาซิ่ง อาฟาซิ่ง
อาฟาสซิ่งครับอาฟาสซิ่งกับนักรบบ้านบ่อ
กิ่งกันเนี่ย
ความมันเข้มข้นเริ่มขึ้น ไปทีละคู่ละคู่แล้วครับ เปิดเต็ดอ้าวคนบ้านเนิน ปกรณ์เอาไปได้ไหมเอาเกี่ยวล็อกไม่ทันครับลูกนี้ พิทยา บุนนท์ อนันต์ เจนรงค์บางพริกดึงหนีจ่ายออกมาให้กับ สุเมธสุวรรณ สุเมธ ไหลออกขวาไปให้อนันต์แพรทอง เปิดให้เจนรงค์เจนรงค์
เอาเบียร์ไปเอาเหล้าเบียร์ไปเหล้าม้วนกูซื้อเหล้าป่า
ออกซ้ายมา
อ๋อ
ให้อนันต์แม่โดนสกัดออกมาได้ครับลูกนี้
ผมไปน้ำน้ำเยอะกำลังดีเลย
อนันต์ยิงโอ้โหอนันต์ยิงไม่รู้ว่าเป็นลูกแรกในชีวิตหรือไม่ โอ้โหอนันต์แพรทอง หมายเลข สิบหกครับอนันต์แพรทอง โอ้โห ยิงได้นะครับ หมายเลขสิบหก
เฮ้ยเฮ้ยออสไม่เอาไม่มีตัวเปลี่ยน อย่าเกี่ยงกันออกสิ เกี่ยงกันออกเร็วอ่ะ
ห้าศูนย์ครับ บล็อกออกมาได้ครับตรงนี้ เสาสอง โดนจิ้มออกไปครับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ ไปโดนทัดบอลของทางฝั่งคนบ้านเนินธนาวุฒิออกมาให้ทัชยพงศ์ ผู้เสียให้ทางฝั่งคนบ้านเนิน ไม่ผ่านอนันต์แพรทองจิ้มไป ให้อนันต์ผู้พิโย ไปแล้วคนบ้านเนิน บล็อกออกมาธนานนท์สู่เชียงไม่ปล่อยให้ออกครับ <laughs> อนันต์
นำแล้วเน้นเกมรับไง
อนันต์ <laughs> คนบ้านเนินก็ยังลุยต่อเนื่องโอ้โหลูกนี้ยิง เกือบได้ดุลเหมือนกัน จงรักบุนนท์
อย่าไปไว้ใจประตูเราดิ คิดเขาหน่อยให้เขายิงไง
ไปอีกแล้วทัชยพงศ์ผู้สืบพงใจโอ้โหนี่ อนันต์ถลำลึกไปครับ คนบ้านเนิน อย่างเดินหน้าสู้ต่อเนื่อง ลูกสาวประตู วางเปิดมา ไม่ผ่านธนาวุฒิมงไปทัชยพงษ์ให้อนันต์อนันต์แปลมาให้ทัชยพงษ์ จับบอลทันไหมลูกนี้ ไม่ทันบอลออก
ยิงเองไอ้นั่น
เริ่มใหม่ครับพิทยา
อืมยิงเงี้ยก็ยิงอ่ะ
ผลบ้านเนินทันไหม ยังได้อยู่ครับ หมายเลขแปดสุทธิพงษ์มั่นใจดีออกขวามา โอ้โหเปิดมาเกี่ยวไม่ทันครับจังหวะนี้พิทยาบุนนท์ อันนั้นมงตั้งมาให้กับทัชยพงษ์ ดูดบอลลง ทัชยพงษ์ สุเมธบังเมธ บัง นั้นมาเอ้าตรงนี้บอลมาถึงธนาวุฒิออกบอลด้านข้างมายังไม่ออกครับตรงนี้ ให้อนันต์ อนันต์ต่อคืนมาทัชชัยพงศ์
ยิงออส
คืนหลังมาอีกทีให้อนันต์แพทองจ่ายคืนมา ให้อนันต์ผู้พีโย อนันต์แต่งไหลออกขวา อนันต์ให้อนันต์หัวอนันต์ยิง ดับเบิลอนันต์
พี่ออสก็ชื่ออะไรนะ นันแก่
อนันต์สิบสองอนันต์ผู้พิโย อนันต์สิบหกอนันต์แพทอง บอลสิบเอ็ดคนเนี่ยโหเก๋ากันครับ
ไปครึ่งล่างครึ่งล่าง
เดินสั้นมาทัชยพงศ์ ให้อนันต์
จด หายใจไม่ทันแล้ว
ฝ่ายทางแคบธนาวุฒิประดิษฐ์ขำธนาวุฒิ
คนที่พกอะ
โอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้
เดี๋ยวจะนกตายแล้ว
อนันต์แพทองอนันต์ผู้พิโย
หายใจไม่ทันแล้ว
<laughs> ทัชยพงศ์
วางบอลไว้
ผู้ตัดสินบอกฟาวให้ทั้งฝั่ง คนบ้านเนิน ได้เล่นฟรีคิกขึ้นมาครับ ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรก เล่นมา ให้พิทยา อยากเอาบอลลงได้ไหมลูกนี้ ปกรณ์ปกรณ์บุญเกิดปกรณ์พลิกได้ไหม ปกรณ์เข้ากลางไป มาลูกนี้
ใช่นะ แก๊ปเนี่ย
ครับและผู้ควบคุมเวลาการแข่งขันกิตติพันธ์จันหอมกดกริ่งให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันผู้ตัดสินเป่า นิคมสนิทมาก ผลปรากฏว่าเสื้อสีเหลืองครับทีมพ่วงซิ่ง เอฟ ซี นำอยู่ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับจากหมายเลขสี่ ทัชยพงศ์สองประตู แล้วก็หมายเลขสิบสามเจนรงค์แก้วเมืองหนึ่งประตูและสุเมธสุวรรณหมายเลขสิบเอ็ดหนึ่งประตู หมายเลขสิบหกอนันต์แผ่ทองหนึ่งประตูครับ สักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ